ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอชูเวลาสูงเกียรติของท่านทุกท่าน พบศิลปินท่านรอคอย กับสาวน้อยมหัศจรรย์ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อุ๋งอิง คนนี้ลืมรักคน ที่ทางการ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหญ่ ขวัญใจนางเดือแฟนหักหนูให้มันให้แก่น ถ้าจากเป็นแฟนขอความเห็นใจ มวนกันต่อในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ หัวใจก็รอจากกระบอกนอน้อยบ่ซ้อนเมาอีหลีน้องมียังอ่อนสู่สิซ้อนแต่น้องบ่มี ให้บ่สงสารทางหากความนางมาโลดเด้อพี่อย่าลงลวงหลอกให้ลงว่าที ทางอีหลี ทางพี่ถ้าอยู่ ละมา เอ้ย สร้างบ่อยู่ จองเอาผู้ มาใจ เอ อ แล้วพอไปสาวพังพายใหญ่ขึ้นมา ทะเล สู่ แล้วหัวสิสู้ บ่มี จอย ขอเสียงที่งานมาก่อนดังๆเลยจ้า มือดอนก่อนหวานๆแล้วกันได้รอบนี้กันเรากันเด้อจ้าเด้อ เจ้าแม่เจ้า ป่า โอ้ยได้ใช้ป่าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์ฟ้าห้องไก่กับไฟเวียงจันทร์หัวใจนางลำพันกับพี่ยิ่งยอดจ้างบนตอนไหลมาพี่แดงจ้างบนตอนไหลมาพี่แดงเห็นจังว่าเดียแม่เมื่อลมว่าน้องโอ้น้องจงมันเสียงหาเมียงมองปากคนคือน้องจับจองได้มาเด้อคุณพี่จับจองได้มาเด้อคุณพี่น้องก็ดีแล้วไอ้ผู้ใดเจ้าบังนะเดินลูกกันมาพังไม่เลิกเดินลูกกันมาพังไม่เลิกสาวสบายลักเพื่อนเดินหาแฟนตอน ที่งอดความหักละลายมาทับขึ้นไปแต่บ่ได้หอยบ่มีคนอุ้มคนอ้อยจะบ่ได้ใส่จะบ่ไปกันก่อจะบ่ได้ใส่จะบ่ไปกันก่อยังพอยังแม่บ่ดาพักใจอีลายังบ่ยังแวงสองยังก็ยังเป็นแสงแสงหัวใจยังแดงสิบ่ว่าจะปูหัวใจยังแดงสิบ่ว่าจะปู ยืนคอยสู้แพ้สู้ยังห่างยืนคอยสู้แพ้สู้ยังห่างหัวใจยังห่างบางลงของไปตีถ้าแต่พี่ผู้ประทานได้เห็นใจที่เป็นหัวไหลคือแฟนของน้องจับจับไว้ขอเอ็นแฟนเบิ่งจับจับไว้ขอเอ็นแฟนเบิ่งให้หัวใจตึงเลิกยังเดินก่อนนอนเจ้าเอาซ้อนเดียวเอาซ้อนยังอ่อนอ่อแอมาแม่มาเดี๋ยวมาเป็นใจสาวน้อย I love you ไปพูดเจ้าใจ ถ้าเด้อไอ้แม่นผู้ใดผู้บ่ไปที่จับจองที่มองที่มาที่นางน้อยใจสมอยก็ยังว่าได้เรื่องผู้ จบจะเพียงมีผู้ขอบคุณและกันผู้ยังเจ้า คนคือเฮาที่บ่มีผู้ฟังจะบอก รอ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 เคยพอ จะเป็นผู้จะได้ ใจเเก๋วันเดินหน่อยใจเก๋วันเดินหน่อยวันไหนดาวหน่อยมาหน่อยบ่เคยหาด้วยใจหักมาหาอาบรรลุใจเราผู้บ่ทันได้พอ ผู้บอกเอ้ยได้เห็นจอย หวนกันตอนนี้รอบนี้กันแล้วกันค่ะ เอฟซีสาวน้อยส่งเสียงดังๆอีกรอบไปแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะก่อนเด้อแม่เด้อ ส่องสายตาทั้งแขนขาละลอยหอดพอเห็นหน้าจอยนางเอกน้อยกินบังละลอ กูเคยนั่งท่านกพินหันมาไอ้ส่งยิ้มรอจนน้ำตาไหลคอเมื่อนี้นอรออายบ่เห็นแม่สัตว์กระเซ็นใจเป็นวีวอนวีวอนหัวใจออกหอนคือทุกคนผ่านไปล้นสำนักเอกน้อยผู้ใดที่คอยเอาใจมาปนวันนี้นอน้องหัวใจล้นคือพ่อแต่คนเคยให้ แรงใจ เจ้าพี่น้องจ้า จ้าจ้า ลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นลำบ่ได้เอามือถือไม้ใจน้องจนสั่นสายลมเบิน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 ไปหนาวสวัสดีเรื่องผ่านบัญชีไอ้ก็สิ่งใจต้องมาหาวาสนาโหน้องน้องสามารถเองน้อยนั่งยังน้อยกว่าเขาอยู่พี่เสียงก็พ่อจะมีนะก็พ่อจะมีก็เลยลงหักนาง แต่บ่เป็นยังศาสนาของเฮามันดอยอายเลยไปลอยลอยยิ้มนางน้อยให้คอยหำหอนบ่คือตอละอาอายจังมากอายจังสอนนางอีกใหญ่เจ้าติดออตอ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 นนำเขา ยังไงจ้า เจ้าลักขึ้นเมื่อบานจะยังมีงานทางหน้ารออยู่สู่แห่งไว้ว่าน้องใจคือมันหอนน้ำตาได้หูบ่นักบ่แลต่อสู้น้องก็เลยน้องค่อยลาอยู่ขึ้นมาอยู่แรงใจให้ แน่ ไอ้นางลานางลาลืมอายนางลานางลาลืมอายเดี๋ยวบ่หวังไว้เด้อลาลืมนายตาบ่พาหัวเป็ดสีสิเกตบ้านน้องว่าห่างบ่ไหลลางแบ่งหักชายตายเป็นพี่น้องกาสิทาอาใจเป็นหมาน้องกาสิต้นเทียนเป็นของน้องบ่ได้อายมาเด้อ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 มองอายมาฟังน้องแม่นโอลำอย่าใจดำกับจังอีกหน่อยส่งเสียงลอยก็ลอยไปหาอายเลยของของใจให้คืน